สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับเรามาลุยกันต่อนะครับนะสำหรับตอนที่สี่นะครับพระปิดตาหนุมานรวยพันล้านครับนะฮะเป็นลังนำฤกษ์นะครับเดี๋ยววันนี้เราเปิดกันต่อนะครับกับอ่ายี่สิบรายการนะครับเช้านี้ยี่สิบรายการเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับพี่ชายหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรน้องได้เลยและก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับมีทั้งจัดส่งแบบเก็บปลายทางหรือจะโอนก็ได้พี่ชายนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับนะรายการแรกกันเลยนะฮะรายการที่หนึ่งฮะ เหมือนเดิมครับน้องยังไม่ขยับนะฮะยังอยู่ที่เดิมนะฮะคะไว้อยู่ที่เดิมนะฮะมาลุยกันก่อนนะฮะสำหรับรายการนี้ฮะรายการแรกรายการที่หนึ่งครับรายการที่หนึ่งครับเปิดขึ้นมาพี่ชายโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะ ไผ่ดำนะฮะตะกรุดเงินเก้าดอกครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายผมแบ่งปันให้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับตะกรุดเงินเก้าดอกนะครับโอ้โห นะครับแค่รายการแรกก็ท่วมแล้วพี่ชายนะครับเอาไปนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายรายการไปเนื้อว่านจินดามณีฮะฝังทองไหลโรยพลอยเรืองแสงครับเลข code number หมายเลขสามครับ นี่ฮะรายการนี้เรืองแสงนะพี่นะเอาไปเพียงแค่สามร้อยบาทพอพี่ชายเลข code number หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวด้านหลังโรยพลอยเสงฮะ นี่ฮะงามๆครับรายการที่สองนะฮะ รายการที่สามครับมาลุยกันต่อฮะรายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีปิดแผ่นทองคำหน้าและหลังฮะเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับ รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับรุ่นนี้น้องแจ้งคร่าวๆก่อนนะพี่นะรุ่นนี้ราคาจองวัดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะพี่นะที่น้องเปิดสามร้อยคืนนี้ขาดทุนแน่นอนฮะแต่น้องต้องขอรายการบนนะอย่าลดน้องเลยนะครับน้องต้องเอามาถ่วงกับรายการล่างๆฮะ รายการที่สี่เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงองค์ดำใบลานคุกจีวรโรยผงตะไบทองโรยผงงาช้างตะกรุดทองหกดอกฮะปิดทองหลังเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับรายการนี้สวยๆครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับโอ้โห รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานคุกจีวรโรยผงตะไบทองเลข code number ห้าสิบสองครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่หกครับโอ้โห รายการที่หกมาเป็นเนื้อว่านไผ่ดำฝังทองไหลคุกว่านเหลืองแสงฮะเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสองรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกนะฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากมหาชนวนมวลสารลายลานหลังโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลข code number หมายเลขสามสิบสี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อว่านร้อยแปดองค์ก้นคกตะกรุดเงินสามดอกครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสามครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่แปดนะฮะ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นเนื้อว่านจินดามณีคุกจีวรหลวงพ่อฮะเลข code number หมายเลขสามสิบเก้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทฮะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เก้าครับ ต่อมาครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้ยังสวยครับรายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece องค์ขาวตะกรุดทองทิพย์นะฮะ นี่ฮะ แปดดอกสะดือเพชรกำไลทองแข้งทองมือทองหลังปิดทองฮะ โอ้โห โคตรสวยครับรายการ masterpiece นะฮะองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายเลข code number หมายเลขยี่สิบสองเลขเบิ้ลฮะองค์นี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำสะดือหน้ากากเงินสะดือพลอยฟ้าครับเลข code number ที่สี่สิบห้ารายการนี้เนื้อใบลานครับแบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชายสี่ร้อยห้าสิบบาทครับหน้ากากเงินแท้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเทาผงธูปปิดทองคำแท้หน้าหลังฮะนี่ฮะ เลข code number นะครับหมายเลขห้าสิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามฮะโอ้โห โอ้โหรายการนี้ครับเนื้อก้นคกมวลสารหน้ากากปิดทองคำแท้ครับ นี่ฮะโอ้โหมีจะสวยเลยเลข code number หมายเลขยี่สิบห้าครับรายการนี้แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมฮะ องค์นี้แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมครับหน้ากากปิดทองคำแท้ครับ นี่ฮะรายการที่สามนะฮะ ในรายการที่สิบสามนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีฝังทองไหลโรยพลอยเรืองแสงครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขเก้าตัวเดียวหลักเดียวฮะองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทฮะ เลขเก้าเรืองแสงขอสามร้อยห้าสิบบาทเนื้อว่านจินดามณีฮะ โอ้โห ทุ่มๆกันเลยพี่ชายนะครับต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกมาเลยฮะกำไลทองคำคู่ฮะโอ้โห ตะกรุดทองคำแท้กำไลทองคำคู่เลข code number หมายเลขสามฮะโอ้โหรายการนี้เอาไปครับพี่ชายหนึ่งพันบาทเลยฮะหนึ่งพันบาทครับพี่ชายรายการที่ห้าโอ้โห ทุ่มๆครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ครับมาเป็นเนื้อว่านจินดามณีหน้ากากปิดทองคำแท้ครับนะฮะอีกหนึ่งองค์พี่หน้ากากปิดทองคำแท้เนื้อจินดามณีด้วยรายการนี้ผมขอเพิ่มพิเศษหน่อยผมขอองค์นี้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับองค์นี้เป็นเนื้อจินดามณีนะพี่นะ นี่ฮะต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านร้อยแปดหน้ากากนวะครับด้านหลังปัดทองพี่ชายเลข code number หมายเลขเก้าเลยฮะโอ้โห รายการนี้นะเอาไปพี่ชายหลังปัดทองนะครับนะรายการนี้เลขเก้าขอสี่ร้อยบาทองค์นี้เลขเก้าขอสี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับโอ้โหโหดเลยฮะ ต่อมารายการที่สิบแปดฮะ รายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อสายลุงองค์จินดามณีฮะกำไลทองคำคู่ฮะแข้งนะครับทองคำคู่อีกฝั่งเพชรหลังโอ้โห นะฮะอีกหนึ่งพรีเมียมพี่เลข code number หมายเลขเก้าอีกแล้วครับรายการนี้ครับ นะฮะรายการนี้ทองคำทั้งคู่ทั้งแข้งทั้งกำกำไลเลยครับนะรายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ชายโอ้โหทุ่มท่วมครับราย อี พี นี้ครับมากันต่อเนื่องครับทองคำนะฮะต่อมารายการต่อไปที่เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดมาพรีเมียมครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อสายลุงองค์เขียวกำไรเงินแค่เงินฮะสะดือเพชรครับเลข code number หมายเลขสามสิบหกรวมกันที่เก้าครับรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทฮะ องค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับเอาไปสี่ร้อยพอนะครับต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมารายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาวาดเจ้าน้ำเงินนะครับปิดทองคำแท้หน้าและหลังฮะเลข code number หมายเลขนะฮะ ห้าสิบสามครับเรารวมกันแค่แปดนะเอาไปสามร้อยพอพี่เอาไปสามร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับยี่สิบรายการนะครับลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเนี่ยพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ